สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่าน ผมชื่อจิรัตน์ หิรัญประภาพิสุทธิ์ ชื่อเล่นชื่อโตโร่นะครับ อาชีพเป็นนักลงทุนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนนะครับให้กับ หลายๆท่านแล้วก็รวมถึงบริษัทต่างๆนะครับ ผมมีประกาศนียบัตรหรือว่าใบประกอบวิชาชีพทางด้านการเงินการลงทุนนะครับใบหนึ่งที่เรียกว่า CFA ใบนี้เนี่ยเป็นใบประกาศนียบัตรด้านการเงินนะครับซึ่งได้รับการยอมรับในระดับสากล ในใบประกาศนียบัตรนี้เองเนี่ย มีคนถืออยู่ทั่วโลกอยู่ประมาณสักแสนหลักแสนคนนะครับแต่ว่าในไทยมีน่าจะประมาณหลักพันนะครับเท่าที่ทราบตัวเลขล่าสุด นอกจากนั้นยังได้รับการแต่งตั้งจากกลต.ให้เป็นผู้แนะนำด้านการลงทุนทั้งหุ้นและก็รวมถึงอนุพันธ์ด้วยนะครับประสบการณ์ด้านการลงทุนเนี่ย เป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ toro.in.th รวมถึงสถาบันสอนเทรดหุ้นนะครับถ้าจะเรียกให้ถูกต้องก็คือเป็นสถาบันสอน ด้านการลงทุนโดยเฉพาะในหุ้นนะครับ ที่ผ่านมาได้มีโอกาสเข้าแข่งขัน CFA Research Challenge Competition ในปี 2013 นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันวิเคราะห์หลักทรัพย์หรือวิเคราะห์หุ้นนั่นเอง โดยผมเองได้เข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับของประเทศไทย ลงทุนในหุ้นมาแล้วกว่า 12 ปีนะครับผ่านทั้งตลาดช่วงที่ดีที่สุดแล้วก็แย่ที่สุดมาก็จะเห็นภาพตลาดทั้งด้านดีและไม่ดีนะครับด้านการศึกษาเนี่ย จบปริญญาโทบริหารธุรกิจนะครับ MBA จาก Webster University นะครับปริญญาโทวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีรวมถึงปริญญาตรีด้วยนะครับในวันนี้เนี่ย ผมมีความยินดีมากนะครับที่จะมาสอน มือใหม่นะครับหรือว่าสอนท่านที่กำลังสนใจในการวิเคราะห์กราฟเทคนิคเพราะว่ากราฟเทคนิคเองเนี่ยเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับหรือเป็นหลักการวิเคราะห์แบบหนึ่งที่จะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยมองเห็นภาพตลาดรวมถึงมองเห็นราคาหุ้นที่ตนเองสนใจซื้อขายได้นะครับมันจะทำให้เรา เห็นภาพการขึ้นลงของราคารวมถึงการคาดการณ์ราคาว่าจะขึ้นหรือลงและตัดสินใจการซื้อขายได้อย่างเฉียบขาดนะครับ ในวันนี้เอง ผมอยากจะ เน้นย้ำนะครับสำหรับผู้ที่อาจจะพยายามลองอ่านหรือมือใหม่พยายามดูตามทีวีแล้วเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่า กราฟมันอ่านยังไงมันดูยังไงหรือยังหาหลักไม่เจอครับจับจุดไม่ถูกไม่รู้เริ่มยังไง บางคนเริ่มเองเรียนรู้เองก็ผิดผิดถูกถูกเล่นหุ้นไปก็ขาดทุนอีกครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้เองเนี่ยผมอยากจะ ให้นักลงทุนนะครับมีการเริ่มต้นอย่างถูกหลักการถูกหลัก เพราะว่าการที่เราศึกษาอะไรบางอย่างได้อย่างถูกต้องหลักการถูกต้องก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเนื้อหาเองผมจะให้อธิบายใน เนื้อหาที่เข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ หลัก ในเบื้องต้นที่ ผู้ที่ต้องการศึกษาหุ้นเนี่ยหรือกราฟหุ้นต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษากราฟเทคนิคเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า candlestick chart นะครับหรือภาษาไทยเราเรียกว่ากราฟแท่งเทียน แล้วมันเหมือนแท่งเทียนยังไงครับ หากเราสังเกตรูปบริเวณมุมบนขวานะครับ ก็จะมี 2 แท่งถูกไหมฮะอันนี้เนี่ยเขา จะมีราคาหุ้นในแต่ละวันนะฮะต้องก่อนอื่นก่อนที่กราฟหุ้นมันจะออกมาเป็นแท่งอย่างเงี้ยให้เราดูนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ใน 1 แท่งเนี่ยจะมีราคาหุ้นอยู่ 4 ระดับนะครับใน 1 แท่ง ตลาดหุ้นเปิดกี่โมงนะครับ ถ้านักลงทุนที่ลงทุนอยู่แล้วก็จะทราบว่าตลาดหุ้นเนี่ยเปิด 10 โมงนะครับ ก็จะเป็น Open Price ตรงนั้น โปรแกรมไม่ทำอะไรครับ โปรแกรมกราฟหุ้นทุกโปรแกรมนะครับ วันนี้เราเรียนไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถนำไปวิเคราะห์หรือประยุกต์ใช้กับกราฟหุ้นได้ทุกชนิดทุกโปรแกรมนะครับ โปรแกรมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะเก็บราคาเปิดของหุ้นก่อนวันนั้นว่าเปิดกี่บาทนะครับ ก็จะเป็น Open Price ราคาปิดนะครับ ราคาที่ 2 ที่โปรแกรมจะจำไว้คือราคาปิด ปิดตลาดหุ้นตอนเย็นนะครับ4โมงครึ่ง ตอนเย็นนะฮะ โปรแกรมก็จะจำเอาไว้ว่าเปิดที่เท่าไหร่หรือ Open Price เท่าไหร่ ปิดที่เท่าไหร่หรือว่า Close Price ที่เท่าไหร่นะครับ รวมถึงในระหว่างวันตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 โมงครึ่งเนี่ยนักลงทุนมีการซื้อขาย กันที่ราคาสูงสุดกี่บาทในหุ้นตัวนั้นนะครับ รวมถึง ราคาต่ำสุดด้วย ต่ำสุดกี่บาท สูงสุดกี่บาท เพราะฉะนั้นกราฟแท่ง 1 แท่งนะครับ จะมี 4 ระดับราคาให้นักลงทุนดูแล้ว อ๋อ เข้าใจว่าเปิดกี่บาท ปิดกี่บาท ซื้อขายสูงสุดกี่บาท และ ซื้อขายต่ำสุดกี่บาทในระหว่างวันนะครับ ให้จินตนาการก่อนตอนนี้ว่า ในกราฟ 1 แท่งเนี้ยคือ 1 วันครับ นี่คือตัวอย่าง กราฟแท่งเทียนนะครับ ก็คือเป็นกราฟจริงๆ ที่เราอาจจะเห็นตามโปรแกรมต่างๆ ก็จะมีสีเขียวสีแดง วาดเป็นแท่งๆมานะครับ แกนที่อยู่ขวามือด้านนี้มองตามเมาส์หรือ cursor ที่ผมเลื่อนนะครับ แกนด้านนี้คือ ระดับของราคาหุ้นนั่นเองนะครับ ระดับราคาหุ้นอยู่บริเวณนี้ก็คืออยู่ประมาณสัก 10 บาทเห็นไหมฮะ ก็จะมีแท่งเขียวแท่งแดง หลายๆ แท่งต่อมา ซึ่งแต่ละแท่งที่ผ่านมาก็คือกราฟราคาในแต่ละวันที่ผ่านมาจากอดีตนะครับ มาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันจะอยู่ชิดด้านขวามือสุดนั่นเอง รูปแบบต่างๆของแท่งเทียนนะครับ ก็ยังไม่ต้องสนใจในตอนนี้นะครับ เราจะค่อยๆทำความเข้าใจศึกษากันไปนะครับ ให้มองกลับขึ้นไปที่รูปกราฟมุมบนซ้ายก่อน จะเห็นว่ากราฟแท่งนี้เป็นแท่งโปร่งนะครับ หรือว่า white candle นั่นเองภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เราทราบมาแล้วว่า 1 แท่งเทียนเนี่ยมันจะมี 4 ระดับราคาถูกไหมครับ ราคาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ Open ราคาปิด ตอนปิดตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ โปรแกรม ที่วาดกราฟเทคนิคออกมาให้เนี่ย ก็จะ วาดกล่องให้นะครับ หรือว่าภาษาที่เราเรียกกันก็คือตัวเทียนนั่นเอง หรือ body นะครับ ตรงนี้ เปิดกับปิดโปรแกรมมันก็จะวาดเป็นกล่องให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม แล้วขีดขึ้นไปข้างบนเนี่ยคือจุดตรงนี้คือจุดราคาหุ้นที่ขึ้นไปสูงสุดระหว่างวันนะครับ โปรแกรมก็จะวาดเส้นขึ้นไปให้จนถึงราคาสูงสุด เหมือนกันครับ ราคาต่ำสุดของหุ้นอยู่บริเวณนี้ โปรแกรมก็จะวาดเป็นเส้นลงมาถึงต่ำสุด เพราะงั้นจบวันมันก็จะกลายเป็นแท่งแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวเทียนรวมถึงไส้เทียน เขาถึงเรียกว่า candlestick นะครับ เหมือนกราฟแท่งเทียน เพราะว่ามันมีลักษณะเหมือนเทียนแล้วก็ไส้เทียนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างแท่งสีดำกับแท่งสีแดงตรงนี้ ถ้าเราสังเกตตรงนี้ราคาเปิดจะอยู่ข้างล่าง ตอนเย็นปิดข้างบน กราฟตรงนี้เนี่ยแท่งสีขาวตรงนี้ พอไปวาดในโปรแกรมกราฟจริง ๆ มันก็จะเป็นสีเขียวหรือเป็นสีอื่นนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าโอเค เปิดต่ำแล้วตอนเย็นราคาหุ้นปิดได้สูงขึ้นกว่าเดิม เข้าใจนะครับ แท่งสีดำตรงนี้หรือว่า black candle ตัวนี้นะครับ ราคาถ้าเราสังเกตราคาเปิดจะเปิดสูง แล้วปิดต่ำลงไปในตอนเย็นนะครับ เปิดตอนเช้าตลาดเปิดเท่านี้ สมมติเปิด 10 บาท และ ตอนเย็นปิดต่ำกว่าก็คืออาจจะปิดที่ 7 บาทนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะอยู่ที่ 5 บาท ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นหางแล้วก็ราคาสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ก็จะเป็นหางขึ้นไป เพราะงั้นโปรแกรมมันจะไม่ทำอะไรกับหาง นั่นหมายถึงว่าราคาสูงสุดต่ำสุดมันก็จะปล่อยอย่างนั้นเป็นหางชี้ขึ้นไป แต่โปรแกรมกราฟทุกตัวจะวาดตัวเทียนให้นะครับ หรือกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ระหว่างราคาเปิด กับราคาปิดเท่านั้น แล้วสีที่เราเห็นเนี่ยสีเขียวก็จะเป็นเปิดต่ำปิดสูงนะครับ แต่สีแดงคือปิดเปิดสูงโทษทีครับเปิดสูงแล้วปิดต่ำลง เข้าใจนะครับ คราวนี้โปรแกรมมันก็จะวาดอย่างเงี้ยไปทุกๆวัน แต่ละราคาที่ออกมาสมมติวันพรุ่งนี้ราคาออกมา มันก็จะมีแท่งใหม่โผล่ขึ้นมานะครับ กราฟพรุ่งนี้มันก็จะเลื่อนไป ก็จะมีแท่งใหม่โผล่ขึ้นมา ถ้าเป็นแท่งเขียวหมายถึงว่าตอนเช้าราคาหุ้นเปิดต่ำ แล้วไปขายตอนเย็นก็จะมีกำไรถูกไหมครับ ในทางกลับกันถ้าเป็นกราฟสีแดงก็คือ ตอนเช้าเปิดสูงแล้วตอนเย็นปิดต่ำลงนั่นเอง ถ้าซื้อเช้าแล้วไปขายเย็นก็จะขาดทุนนะครับ เพราะงั้นตัวแท่งสีเขียวสีแดงเราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเทียนเราแค่จำว่าโปรแกรมมันจะวาดแค่ ราคาเปิดกับราคาปิดให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ อันนี้คือรูปแบบของ Candle Chart ไปดูกราฟจริงกันดีกว่านะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีพอร์ตหุ้นนะครับ หรือว่ายังไม่มีโปรแกรมสำหรับไว้ดูชาร์ต ผมมี solution ให้นะครับ ก็คือไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปที่ www.toro.in.th นะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีเมนูอยู่หลายหลายอันนะครับ ให้มองหาเมนูที่ชื่อว่ากราฟหุ้นนะครับ พอเราคลิกไปตรงนี้เนี่ย มันก็จะนำเราไปสู่กราฟหุ้นที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักครู่ แต่ว่าแทนที่มันจะเป็นสีเขียวสีแดง มันก็เป็นสีขาวกับสีฟ้าฟ้า แต่ว่าคอนเซปต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเป็นราคาหุ้นของปตทนะครับ โดย default อันนี้นะฮะก็คือเป็นกราฟราคาในช่วง 1 1M นี่คือ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ จากวันที่ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้จะเห็นไหมฮะ วันที่ 26 April ก็คือ 26 เมษายนนะครับ แท่งล่าสุดตรงนี้คือเม 26 ก็คือ 26 พฤษภาเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ในวันที่ผมอัดวิดีโอคือวันศุกร์ที่ 27 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา ถ้าเราสังเกตนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงแท่งนี้ เหมือนเดิมครับ เป็น candlestick แท่งหนึ่ง เป็นของวันที่ 12 เห็นไหมฮะ เมก็คือ 12 พฤษภา เปิดเท่าไหร่ครับ ราคาเปิดของหุ้นตรงนี้ 294 บาท นั่นคือเปิดอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ เพราะแกนราคาจะอยู่ด้านขวามือถูกไหมฮะเปิดที่ 294 แล้ววันนั้นมีแรงซื้อเข้ามาครับ ปิดอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ปิดที่ 305 บาท จะสังเกตว่ามันไม่มีไส้ที่เป็นหางโผล่ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าราคาสูงสุดกับราคาปิดมันเท่ากันนั่นเองนะก็จะเป็นแท่งสีขาว เรามาดูอันนี้จะเห็นว่าเห็นหางข้างล่างก็คือราคาโลสุดต่ำสุดอยู่ที่ 292 บาทนั่นเองนะครับ ถัดไปลองไปดูแท่งถัดไปบ้าง อันนี้เป็นกราฟของวันศุกร์นะครับ แท่งสีฟ้าๆตรงนี้หรือกราฟแท่งสีแดงในโปรแกรมกราฟทั่วไปนั่นเองนะครับ ก็คือเปิดที่สูงแล้วปิดต่ำลง เปิดสูงเท่าไหร่ครับ เปิด 306 บาท ปิดที่ 300 บาท จะเห็นว่าราคาสูงสุดเป็น 306 เหมือนกัน และปิดที่ราคาต่ำสุด 300 บาท เพราะงั้นมันจะไม่มีไส้ขึ้นไปข้างบนหรือไส้ลงมาข้างล่าง ก็จะเป็นแท่งตรงนี้นี่เอง พอเข้าใจไหมครับ อันนี้คือการอ่านชาร์ต candle อย่างง่ายๆเลยว่าที่มาที่ไปของราคาหุ้นตัวเนี้ยที่เราสนใจมันมาจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาราคาจะอยู่ประมาณสัก 300 บาท แล้วก็มีถอยลงมาอยู่ประมาณ 290 แล้วก็กลับขึ้นไป 315 ตรงนี้ แล้วก็ถอยลงมา 295 กลับขึ้นมา 305 อีกแล้ว เห็นไหมฮะเราจะมี cycle อยู่ในการคาดการณ์ราคาว่ามันจะขึ้นหรือลง แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ ในอนาคตเพื่อวิเคราะห์ถึงกราฟราคาหุ้นในเบื้องต้นผมจะให้ดูถ้าเราลองคลิกที่ 3M นะครับ ก็คือดูชาร์ตหุ้นในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมานั่นเอง ราคาหุ้นสมัยนู้นนะฮะ กรกฎาคมโทษทีครับกุมภาพันธ์วันที่ 29 February ก็คือ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาราคาหุ้นอยู่ที่ 260 บาทเห็นไหมฮะในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาราคาค่อยๆขยับขึ้นมา แต่ก็มีขึ้นลงไปในแต่ละช่วงนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ต่ำลงไปเท่าเดิมละ เราซูมออกมาอีกครับ ดูในรอบ 6 เดือนบ้างนะครับ ก็จะเห็นราคาจากอดีตมาเรื่อยๆ Y to D ก็คือ year to date นะครับ เป็นตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้นะครับ หรือ 1 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับ หรือว่า all ก็คือทั้งหมดเลย หุ้นปตทเคยซื้อขายกันตั้งแต่เริ่มแรกก็คือ 38 บาทนะครับ หลายหลายปีมาแล้วนะฮะ จนถึงตอนนี้เนี่ย300 กว่าบาท เห็นไหมครับ ก็จะเห็นภาพรวมของราคา เห็น cycle ของราคา จะทำให้นักลงทุนที่ใช้กราฟเทคนิคเนี่ยมองภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ หวังว่าจะเข้าใจในการอ่านตัว candlestick chart อย่างง่ายๆในวันนี้นะครับ ลำดับถัดไปผมอยากแนะนำศัพท์ ไม่กี่ศัพท์นะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าสิ่งที่นักเทคนิคเอามาใช้เนี่ยเขาใช้อะไรบ้าง เพราะว่าเราเห็นกราฟแต่ละแท่งแล้ว เราจะรู้ว่าราคามันเป็นมาอย่างไง แต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีศัพท์เทคนิคอยู่ ศัพท์ตรงนั้นเนี่ยศัพท์แรกก็คือ support และศัพท์ที่ 2 คือ resistance นะครับ ภาษาไทยของเราก็คือ support เนี่ยมาจากแนวรับ แนวรับคืออะไรครับ แนวรับก็คือระดับราคาที่ราคาหุ้นนะฮะ ลองจินตนาการภาพแต่ละแท่งราคาหุ้นเมื่อสักครู่ ระดับที่ราคามันลดลงมาเรื่อยๆ แต่ละแท่งมันลดลงมาเรื่อยๆนะครับ และพอลดลงมาถึงระดับราคาหนึ่งอาจจะลงมา 5 บาทต่อหุ้นสมมุตินะครับ มันเริ่มมีแรงซื้อเข้ามา พอเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับ หุ้นมันก็จะไม่ลงละ เห็นไหมฮะ ราคาหุ้นไม่ปรับตัวลงต่อ มันจะอยู่ประมาณ 5 บาท ถ้ามันอยู่ 5 บาทแล้วอาจจะปรับตัวขึ้นได้ ซึ่งไอ้แนวรับตรงนี้ นักเทคนิคนะครับ ใช้คาดการณ์ว่าโอเคณระดับราคานี้เนี่ยเขาอาจจะหาจังหวะเข้าซื้อ เพราะว่าราคานั้นเนี่ยอาจจะอยู่ตรงนั้นและไม่ลงต่อ พอซื้อถ้าราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปก็จะมีกำไรนึกออกไหมครับ คราวนี้เนี่ยเราอาจจะมองแนวรับยกตัวอย่างเอาหุ้นที่เราเพิ่งดูเมื่อสักครู่แล้วกันนะครับ แนวรับจะอยู่บริเวณ ถ้าเรามองทั้งภาพนะฮะทั้งหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่ามันเคยลงไปต่ำสุดอยู่ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมานี่ประมาณ 290 บาท เห็นไหมฮะแต่ละแท่งก็จะอยู่ประมาณสัก 290 บาท แล้วก็เด้งขึ้นไป ลงมาอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ประมาณ 290 เหมือนกัน เห็นไหมฮะราคาต่ำสุดประมาณ 295 บาทตรงนี้ แล้วเด้งขึ้นไป เราจะเห็นว่าถ้านักเทคนิคมองราคาตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 290 จะรู้แล้วว่าตรงนี้คือแนวรับ เขาเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นราคาที่นักลงทุนหลาย ๆ คนซื้อ นั่นหมายถึงว่าราคาหุ้นไม่น่าจะปรับตัวลงไปมากกว่านี้ นั่นหมายถึงว่าถ้าในอนาคตราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาอีกประมาณ 290 ลงมาที่แนวรับนะครับในอนาคตนักเทคนิคใช้ยังไงครับก็เข้าซื้อบริเวณ290เพื่อพอราคาเด้งกลับขึ้นไป300กว่าบาทก็ไปขายทำกำไรง่ายนะครับง่ายนะฮะ อันนี้ในเบื้องต้นนะครับศัพท์อีกตัวหนึ่งก็คือแนวต้านหรือว่า resistance นั่นเองนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า resistance แนวต้านนะครับคือระดับราคานะครับระดับราคาโทษนะครับตรงนี้ ระดับราคาที่ พอราคาหุ้นมันพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับแรงซื้อมันเริ่มลดลงแรงขายเริ่มเข้ามาแทนที่คือราคามันขึ้นไปต่อไม่ได้นั่นเอง ราคาหุ้นอาจจะปรับตัวลงนั่นคือแนวต้านนะครับแล้วแนวต้านอยู่บริเวณไหนครับก็กลับมาที่ชาร์ตเดิมจะเห็นว่าภาพตรงนี้ราคานักเทคนิคจะใช้ข้อมูลในอดีตมาเพื่อคาดการณ์อนาคตนะครับจะเห็นว่าราคามันอยู่ประมาณ290เราเห็นแล้วว่าตรงนี้มันอยู่แนวรับถูกไหมฮะจากข้อมูลตรงนี้ กลับขึ้นไป315ประมาณนี้นะครับปิด300ประมาณ300กว่าบาทตรงนี้ เลเวลเดียวประมาณ315เห็นไหมฮะราคาสูงสุดก็จะพอรู้แล้วว่าตรงนี้เนี่ยถ้าราคาหุ้น ปัจจุบันอยู่ที่305บาท ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยจะขึ้นไปได้ประมาณสัก315อาจจะเจอแรงขายอีกรอบหนึ่งตรงนั้นคือบริเวณแนวต้านก็คือหันไปมองที่ จุดสูงสุดเดิมที่มันเคยทำเอาไว้ยิ่งถ้าในอดีตมันเคยขึ้นไป315แล้วกลับลงมาด้วยเนี่ย จุดตรงนั้นหรือแนวต้านตรงนั้นเนี่ยยิ่งชัดเจนมากขึ้น นั่นหมายถึงว่ามันแม่นขึ้นหากเรามีหุ้นพอราคาหุ้นปรับขึ้นไปตรงบริเวณแนวต้านเราก็หาจังหวะขายหุ้นออกมาก่อนที่ราคาหุ้นจะปรับตัวลงไปนั่นเองเห็นภาพในการใช้งานนะครับโอเค ต่อไปนะครับผมอยากจะแนะนำศัพท์ อีกหนึ่งตัวนั่นคือ Trend Line นั่นเองหรือว่าเส้นแนวโน้มนะครับคือเส้นที่แสดงถึงแนวโน้มของราคาหุ้นว่ามันจะขึ้นจะลงหรือว่าภาพเป็นยังไงมัน sideway นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราดูหุ้นปตท.ถูกไหมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างหุ้นอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับเอาเป็นหุ้นถ้าเราจะเปลี่ยนหุ้นนะครับเราพิมพ์ตรงนี้ได้เลยก็คือพิมพ์ชื่อย่อหุ้นตรงนี้นะครับสมมติในที่นี้ผมเอาเป็นหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปแล้วกันนะครับ TFG นะครับ TFG ก็คือเราใส่ชื่อหุ้นตรงนี้ได้เลยด้านล่าง จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยมันเป็นยังไงครับ เราลองดูภาพ6เดือนครับ ภาพ1ปีนะครับY to date ก็คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้นะครับจะเห็นว่าราคาหุ้นในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงก่อนเดือนมีนานะครับจะอยู่ประมาณสักบาท40สตางค์เห็นไหมฮะช่วงนี้ให้ดูเป็นภาพใหญ่นะครับราคาถอยลงมาอยู่บาท20สตางค์นะครับแล้วเริ่มปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมครับแนวโน้มในช่วงนี้เป็นยังไงครับ เป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ถ้าเราลองวาดเส้นนะฮะตรงหน้าจอเว็บตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้เครื่องมือในการวาดไม่ได้ แต่เราดูด้วยตาเราจะพอรู้แล้วว่าโอเค แนวโน้มตอนเนี้ยมันกำลังปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งความเชื่อของนักเทคนิคก็คือ ถ้าแนวโน้มมันยังปรับตัวสูงขึ้นได้เรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่ามันมีคนซื้อหุ้นตัวนั้น ในอนาคตราคาหุ้นก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าราคาหุ้นมันจะปิดหรือว่าถอยลงมาที่ทำให้เสียภาพแนวโน้ม อันนี้เนี่ยตัวเว็บตรงนี้เนี่ยแก้ขัดนะครับ ใช้สำหรับคนที่ยังไม่มีโปรแกรมเอาไว้ดูหุ้นนะครับ แต่ว่าถ้านักลงทุนเปิดพอร์ตหุ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีโปรแกรมต่างๆ ที่เอาไว้ดูหุ้นได้นะครับ ยกตัวอย่างโปรแกรมนี้นะฮะผมขอพิมพ์หุ้นตัวเดิมเลยนะครับ เห็นไหมฮะในช่วงอันนี้บริษัทนี้นะครับเพิ่งเข้าตลาดไปไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ขายอาหารสัตว์ต่างๆ ขายไก่นะครับตรงนี้ราคาหุ้นช่วงนี้แนวโน้มลดลงมาต่อเนื่อง เครื่องมือที่โบรกเกอร์เขามีให้ก็จะสามารถวาดตีเส้นได้นะครับ อย่างเช่นผมขออนุญาตวาดเส้น trend line พอให้เห็นภาพนะครับ แต่ยังไม่ต้องซีเรียสว่าเราตีเส้นไม่เป็นในตอนนี้นะฮะ trend line ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าในช่วงราคาหุ้นเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ 3-4 เดือนจนถึงต้นปีนี้นะครับ ราคาหุ้นเทรนตาม trend line ตรงนี้หรือ downtrend นะฮะลงมาตลอดเลย และมันเพิ่งทะลุขึ้นไปตรงนี้ได้ อันนี้เนี่ยคือสัญญาณให้เราเปลี่ยนเทรนเป็นสัญญาณให้เรามองว่าเอ้ยเราจะกลับไปซื้อหุ้นไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาหุ้นปรับจากเทรนขาลงมาเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ ผมขออนุญาตวาดแบบคร่าวๆให้เราดูจะได้เห็นภาพนะครับ เพราะงั้นราคาหุ้นมันอาจจะเกาะตามเส้นแนวโน้มตรงนี้ขึ้นไปได้เรื่อยๆ อันนี้คือ trend line ที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคเอามาใช้เพื่อคาดการณ์ เพราะงั้นถ้าผมเล่นหุ้นตัวนี้ ผมก็จะซื้อเพราะว่าราคาหุ้นมันไต่ตามเส้น trend line ในช่วงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าตัวกราฟเทคนิคเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการวิเคราะห์หาว่าเราจะวางกลยุทธ์จะซื้อหรือขายหุ้นตัวไหนราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค ในวันนี้น่าจะพอเห็นภาพในเบื้องต้นนะครับ ว่าการอ่านชาร์ตเทคนิคเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตนะครับสรุปก็คือ Candlestick เนี่ยโปรแกรมทุกโปรแกรมเราใช้ได้หมดนะครับ หลักการคือเราสามารถอ่านชาร์ตในแต่ละแท่งเนี่ยก็คือในแต่ละวันนะครับ ราคาเปิดปิดสูงต่ำจะอยู่ใน 1 แท่ง แนวรับแนวต้าน trend line เรามีเครื่องไม้เครื่องมือประมาณนี้แล้วในการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งตัวหลักสูตรดูกราฟเทคนิคสำหรับมือใหม่เองเนี่ยที่ทางสถาบันเราคิดค้นวิจัยขึ้นเพื่อสอนและอธิบายให้คนที่อยากจะเริ่มต้นเนี่ยเข้าใจได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยใช้ศัพท์ที่อธิบายง่ายๆ พร้อมตัวอย่างจริง แล้วก็ปฏิบัติค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนจะเข้าใจการตีเส้นแนวรับแนวต้าน ตีเส้น trend line ต่างๆ การคาดการณ์ราคาหุ้นนะครับ หากใครสนใจ ต้องการเรียนในคอร์สหลักสูตรนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.toro.in.th นะครับ หรือว่าโทรสอบถาม Call Center ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่เบอร์ 082-492-7166 นะครับ หรือว่า นักลงทุนสามารถเข้ามาอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ได้นะครับฟรีนะฮะเพราะว่าทางสถาบันเราก็ได้มีบทวิเคราะห์ต่างๆ ได้ให้อ่านฟรีอยู่แล้วนะครับ นักลงทุนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ www.toro.in.th เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้าน ข้างล่างสุดนะครับ ก็จะเห็นบทวิเคราะห์ต่างๆ สามารถเข้ามาอ่านได้ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาท่านนักลงทุนไปก่อนนะครับ แล้วติดตามกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณมากครับผม